สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เราพามาบ้านภูเขาบ้านฮวงจุ้ย อันนี้เป็นบ้านของพี่เขานี่ใหญ่ไหมครับ สวยอยู่ตรงบริเวณตัวรีสอร์ทแล้วก็ มีสวน ถ้าตอนเช้าๆนะปีนไปฝั่งนู้นนะจะเห็นสวยมากเห็นวิวแบบทิวเขา แล้วที่นี่เป็นบ้านฮวงจุ้ยเย็นตลอดเย็น และที่สำคัญพี่ก็ปลูกดอกไม้สวยด้วยดูสิ ดอกกุหลาบนะ ดอกกุหลาบสวยสวยมากเลย นี่ แล้วก็มีฮกลกซิ่วนี่เห็นไหม โอ้ยสวยมากเลยนี่แล้วดูข้างในข้างนอกนี่คือบริเวณภายนอกบ้าน ข้างในก็สวยเห็นไหมครับ ดู อุปกรณ์เต็มไปหมดเลย ของพี่เขาดูสินี่ นี่เขาเรียกว่าบ้านฮวงจุ้ยแบบนี้นะครับ นี่ พี่เขาทำตาม ตำรา100%เป๊ะนะครับเราก็ ดูหินเขาสวยไหมครับ ดูให้ดูหินก่อนนะ เราเขียนต่อแล้วก็ที่นี่ลมจะดีมาก ลมจะเย็น เราจะนั่งพักกันตรงนี้กันก่อนสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวไปต่อนะ นี่คือบริเวณที่สวยงาม พามาดูนี่ ตรงนี้นะนี่เป็นบ้านนี่ น้องสองคนเมื่อกี้เป็นคนดูแลเนาะ เมื่อกี้ผมลืมบอกก็ด้วยทำสวนเก่งมากเลยสองคนนี้ สวนนี่คือบ้านของเขาตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะ หลักถนนนี้ส่วนด้านซ้ายมือไม่เกี่ยวเพราะเป็นของโครงการ นี่เป็นบ้านแบบนี้นะ สวยงามมากเลยบ้านของพี่เขานี่ แล้วลมเย็นตลอดทั้งวันนะ แดดดีแล้วก็ลมเนี่ย ลองดูต้นไม้ใบพัดบิว นี่คือเขาเรียกว่าลมหายใจมังกรอ่ะ คือ มันเย็นตลอดทั้งวันเย็นฉ่ำแล้วฝั่งนู้นจะเป็นสวนเล่นนะ แล้วก็จะมี พาไปชมนี่บ่อน้ำ แล้วก็ น้ำแม่น้ำเขาเรียกว่าลำคลองสวยมากเลยอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เขาเพิ่งทำใหม่นะ ตรงนี้เป็นสวนลานดอกไม้ที่เป็นฮอบบี้ถ้าสวยข้างในบ้านเนี่ย พาไปชมแล้วกัน นี่เขาเรียกว่าลานดอกไม้นะอ่านดูนะครับว่าอะไรนี่นะครับ ก็แบบนี้ลมเย็นนะครับมีสองตัวอยู่ด้วย นี่ ลมเย็นตลอดแล้วที่สำคัญ ปีนไปตรงนู้นนะกลางคืนน่ะ ขอโทษเย็นๆเช้าๆนะฝั่งนู้นนะ เห็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้เลยเนี่ย พระอาทิตย์ขึ้นตรงนู้นฝั่งนู้นละแล้วจะสวยมาก สังเกตไหมที่เนี่ย จะมีลมตลอดเวลาลมต้นไม้จะไหวนะลองดูต้นไม้ใบไม้ นี่เห็นไหมใบไม้นี่จะไหวตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนเลยนะ ออก นี่ทั้งวันทั้งคืนก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวลองดูนะใบไม้เนี่ย มีลมตลอดเวลานี่ ผมแนะนำไป นั่งตรงนู้นจะลมดีมากนะอันนี้เพิ่งสร้างใหม่นะครับแล้วยังไม่มีสร้างนะ เราก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นสวนเนาะ นี่เขาเรียกเป็นค่ายกลอะไรต่างๆเนาะ เราก็ดูกันไม่เป็นหรอกแต่รู้แต่ว่า วิวสวยลมเย็น นี่บ้านฮอบบิทนะบ้านฮอบบิทอยู่ตรงนี้นี่ที่บอกว่าสวยนี่คือแบบไหนนี่มองดูแล้วตอนเช้าพระอาทิตย์จะขึ้นลงยอดตรงนู้นเลย แล้วสวยมากๆเลยนี่ ลมเย็นฉ่ำเลยเนาะ นี่ลมเย็นเนี่ยดูใบไม้ เห็นไหมดูฝั่งนู้น โอ้ เป็นที่ที่ลมเย็นจริงๆแล้วบ้านหลังนี้สวยมาก มูลค่าไม่ต้องประมาณนะครับราคาแรง เนาะ ถือว่าสวยแล้วตอนนี้เขาทำใหม่นะแต่ก่อนไม่ทำสีนะปีนขึ้นไปนู้นแล้วยิ่งข้างบนนี่ยิ่งสวยใหญ่เลยนะเขาทำใหม่นะ เราก็ไปดูที่อื่นดีกว่าเนาะ พาชมเท่านี้นะครับ วันหลังมีโอกาสแวะมาบ้านภูเขา นะครับมาชมบ้านของพี่เขานะสวยงามมาก วันนี้ถือว่าพักผ่อนแล้วมีสวนน้ำเล่นด้วยนะสำหรับเด็กๆบ้านพักตรงนี้เป็นบ้านพักลมดีนะเดี๋ยวเรา ผมคัดเป็นคลิป2แล้วกันนะผมไม่อยากตัดต่อนะครับต้อง เดี๋ยวเดินไปดูตรงน้ำน้ำนู้นเย็นมากๆเลยผมไม่เคยพักบ้านหลังนี้แล้วเนี่ยบ้านหลังเนี้ย อ๋อ สวยลมเย็นตื่นเช้ามานี่เดินโชยได้ไหม มีสัตว์เต็มเลย นะไป ก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวชมอีกคลิปหนึ่งสวัสดีครับ